พวกเราโชคดีที่มีในหลวงพระเจ้าอยู่หัว พระราชินี ทรงสร้างความดีเพื่อกะชาชนพระโลสละทางสวนสวนลงเด็กเล็กคู่คนนอห้าสันดุลี ดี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  ดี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 พวกเรา ดีที่มีในหลวงพระเจ้าอยู่หัว พระราชินีทรงสร้างความดีเพื่อกะชาชน พระองค์สละทางสวนสวนลงเด็กเล็กคู่คนนอห้าสันดุดี พวกเราโชคดีที่มีในหลวงพระเจ้าอยู่หัว พระราชินี ทรงสร้างความดีเพื่อกะชาชนพระองค์สละทำสวนสวนลงเด็กเด็กคู่คนนอห้าสันดุดี ไทยรวมมันเนื้อสาลาย เป็นภาษาลังเพราะไทยทั้งไทยสวนหัว งงให้หาบปวนพวยลูกนายลาสลัม เฮ็ดไทยลาสนุม เพื่อในกา เอ ลาใจให้ให้ในที ฮาเหนื่อยเฮียให้ฮาให้ฮาให้ฮาโย